ถัดจากสถานีรถไฟ hakata มาไม่ไกลนัก มีย่านขายของสด นั่นก็คือตลาดปลา yanagibashi ซึ่งเป็นตลาดสดเล็กๆ มีร้านค้าเพียงไม่กี่ร้าน มีทั้งของสด ของแห้ง เราไปกันแต่เช้าครับ พบว่ามีร้านที่สามารถนั่งทานได้เลยเพียงหนึ่งร้าน ซึ่งเปิดเวลา สิบโมง เราจึงไม่ได้ทานอาหารที่นี่นะครับ เราเดินกันอยู่ไม่นานนัก ก็สามารถเดินได้ครบทุกร้าน เพราะว่าร้านปิดซะส่วนใหญ่ เหลือเพียงไม่กี่ร้านครับที่เปิดขายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวัง เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้มาเห็นเจ้าสัตว์ต่างๆ ที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่นัก อาหารที่นี่ขายโดยคนท้องถิ่น ราคาสมเหตุสมผล พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าอยากทานอาหารสดๆใน fukuoka ก็ไม่ควรพลาดที่นี่นะครับ